네. ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้างั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับ Supernova ให้ Supernova แนะนำตัวทีละคนได้ไหมครับ
인사 좀 해주시래요. 한 사람씩요.
สวัสดีครับ supernova กอนี่ครับดีใจมากๆครับ
สวัสดีครับเชียร์ครับ รักโลกครับรักครับ
รักคุณครับ
สวัสดีครับ성재ครับดีใจมากๆครับสวัสดีครับ유나ครับดีใจมากๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ Supernova 광수ครับดีใจมากๆครับสวัสดีครับ성모ครับดีใจมากๆครับ
ครับวันนี้เรารู้สึกยินดีมากเลยครับในรายการของเรานะครับที่มีซูเปอร์สตาร์จากเกาหลีมากันเยอะแยะมากมาย แล้วก็วันนี้เผอิญว่า
너무 기쁘대요.
เรา ได้รับเกียรตินะครับจากซูเปอร์สตาร์ไทย 2ท่านด้วยกันนะครับ
슈퍼스타들이 와가지 고 너무 기 쁘 고. 태국 슈퍼스타라고 있 대요.
ที่จะมาด้วยนะฮะวันนี้บอกเขาเลยท่านแรกเนี่ยนะครับเป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่ได้รับรางวัลมากมายนะครับกว่า100รางวัลแล้วก็เป็นนักกีฬาของเมืองไทยด้วยนะครับแข่งเจ็ตสกี
온 사람이 있대요. 운 동 도 태국 제스키.
โอ้โหขอเสียงปรบมือต้อนรับนาโคศิลาชัยขอบคุณมากครับพี่เปิ้ลที่ให้เกียรติมาในรายการของเรานะครับ
예.
ก็ยินดีมากครับที่วันนี้ให้เกียรติมาเชิญมาเป็นพิธีกรร่วมนะครับที่จะสัมภาษณ์พวกนี้ครับ
항 상 지켜 봤죠?
มีอีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งของเมืองไทยพบกับเสนาหอม
อยากจะขอโทษแทนคนไทยทุกคนด้วยนะครับ
โอ้ย
너무 죄송하대요.
ลืมไปเข้าห้องน้ำมาแล้วลืม
화장실 갔다 와가지고 까먹었대요.
กางเกงอะกางเกง
바지, 바지.
พัจีพัจีพัจี
ไปเอากางเกงแล้ว
아, 대박, 진짜 웃겨.
จู่ๆขอเบอร์เราอะ ขอเบอร์เรา
내 전화번호 물어봤대요. 여기서 전화번호 물어보셨대요.
ไม่มีครับไม่มีขอเบอร์นะฮะ
นี่ ผมจะถามให้ชัดๆเลยว่ารู้สึกยังไงกับคุณหอย
อ่า
คุณหอยค่ะ
ยู รู้สึกยังไงกับคุณหอย
เตี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเตี้ยค่ะ
띠야가 키 작은 뜻이에요. <laughs> 이 사람이 저 사람 어떠냐가 끼야.
อะไรเอ้ยอย่านะฮะ
เดี๋ยว
โอเคโอเค
เราให้ Supernova นั่งเชิญทางนี้ก่อนนะครับมานั่งชมรายการของเราเลยนะครับขอเสียงปรบมือสำหรับ
โอเค
Supernova ด้วยครับเชิญทางนี้เลยครับ
여기 여기 앉아 내려오세요.
คุณครับ วันนี้เนี่ยจริงๆแต่ละคนเนี่ยเขาแนะนำตัวไปเรียบร้อย ถามว่า
You want?
Supernova! Supernova!
นี่ อ่า
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าที่เกาหลีเนี่ยนะครับเขาจะมี
นี่ด้วย
ซูเปอร์จูเนียร์ Supernova ขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับของเทียร่า แต่ถ้าชอบแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับแฝงไว้เลยนะครับดอกจัน696ขีดเหลี่ยมโทรออกนะครับ saranae โชว์โมบายวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ
มีสดยิ่งกว่านี้
saranae ของเราขอบคุณ Supernova และทุกท่านด้วยนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ